จริงๆอิดเป็นคนชวนลิน อยู่ดีทักมาแล้วบอกว่าชอบแล้วก็
ชอบพี่ลีน
ใช่ชอบงานแล้วก็ติดต่อมาว่าอิดอยากทำเหมือนโปรเจกต์หนังสือเล็กๆแล้วก็สนใจมาวาดไหมแล้วก็บอกว่ามาจากนาซาอย่างนี้ลินก็เข้าไปดูเหมือนแบบเคยเห็นผ่านตาอยู่แล้วก็เลย ได้ทำ
คืออิดอะตาม Facebook พี่ลีนแล้วก็ IG พี่ลีนอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว แล้วก็ชอบงานพี่ลีน ก็เลยลองทักไปชวนมาทำดูแล้วพี่ลีนก็โอเคก็โอเค ก็เลยกลายเป็นแบบ เล่มนี้มาเล่มแรก
ก็คือเล่มอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนมีอารมณ์แบบแอบรักปนเศร้าเลยใช่ไหมคะเล่มแรกแล้วพอเหมือนมาเป็นเล่มเนี้ยมันก็เป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่แบบดำเนินมาสักระยะหนึ่งที่มันจะแบบมีทั้งความแบบ เก่าแล้วก็เหมือนดอกไม้อะที่มันจะเริ่มร่วง
ซึ่งแบบมันเป็นช่วงที่บังเอิญแบบว่าเลิกกับแฟนด้วยก็เลยเหมาะพอดี คือรู้สึกแบบก็มาไกลเหมือนกันนะตอนแรกมาจากอวกาศอะแบบนาซาก็พาเธอกลับมาไม่ได้อยู่ๆก็กลับมาที่โลกมาปลูกดอกไม้อยู่ในสวนอะไรเงี้ยก็เลยแบบ เออมันมาได้ไงวะแค่รู้สึกว่า มันจะเริ่มใกล้ตัวขึ้นมั้งครับ ก็จะมีForget Me Not Daisy Sunflower แล้วก็ Hydrangea ก็ Daisy อย่างแรกคือผมชอบดอก Daisy เพราะมันน่ารัก <laughs> แล้วก็ Sunflower ผมว่ามันมีความหมายที่แบบน่าจะเป็นแบบว่าพลังบวกที่สุดในเล่มแล้วอะไรเงี้ยน่าจะเอามาดึงได้ Hydrangea ผมชอบตรงที่ความหมายมันแบบ contrast กันอะแบบทั้งขอบคุณทั้งเย็นชาอะไรเงี้ยฮะส่วนสุดท้าย Forget Me Not ก็ผมชอบชื่อที่มันเป็นภาษาไทยก็คือแบบอย่าลืมฉันอะไรเงี้ย
ตอนที่ลินวาดลินก็พยายามไล่ว่าให้แบบมันไล่จาก บนสุดแล้วก็ลงไปถึงแบบจากลาที่สุด
ชอบหน้านี้40กับ40
เฮ้ยใช่หน้าเดียวกัน
ใช่เหรอหน้าเดียวกันหน้าเดียวกัน
ใช่คือหน้านี้
<laughs> แบบชอบหน้า40กับ41เพราะว่าชอบรูป
มันดูเป็นการแทนแบบว่า ฉันจะเป็นดอกไม้ของเธอเสมอก็คือแบบก็คืออันเนี้ยเป็นนิยามได้ดี
เขาเรียกว่าอะไรชื่อ เออ อันต่อไปหน้า 5กับหน้า4อะครับ ก็เล่มนี้ผมว่าผมถ้าเนื้อหาในเล่มมันชอบ จาก Forget Me Not สุดแล้ว ก็เลย ชอบหน้านี้ชอบรูปนี้ด้วย
อันถ้าชอบสุดลินชอบที่เปิดเล่มเลยสี่อันเพราะลินรู้สึกมันเหมือนแบบเหมือนอิดก็จะพูดตลอดว่า คำว่าเป็นดอกไม้ก็คือความรักใช่ไหมลินรู้สึกว่ามันคือแบบการโดนความรักเกินตัวเราไป
สุดท้ายคือหน้า96ครับ ก็คือเข้าบทแบบไฮเดรนเยียอะไรเงี้ย
เพราะบทแรกหมดเลยนะ
นั่นแหละฮะถึงตอนแรกแกจะเย็นชาแต่ที่ผ่านมาฉันก็ขอบคุณ
ลินชอบหน้า113มีแค่คนโง่อย่างฉันเท่านั้นที่คิดว่าจะได้ครอบครองรอยยิ้มของเธอตลอดไปรู้สึกว่า หวานหวานเลี่ยนเลียนเดียแบบว่าแบบรู้สึกว่าเข้าใจไหมแบบเอ้ยแบบว่า
เอ อมันกิ้วกิ้ว
ฟังแล้วแบบขนลุกนิดนึงลินชอบอะไรแนวนี้
ขนลุก <laughs> ดูโรแมนติกนิดนึง
คิดว่า มันลืมไม่ได้หรอกอะ ความรักมันเกิดขึ้นเราเรียกว่ามันแบบพยายามลืมมันจะยิ่งเจ็บแค่แบบว่าต้องมองกลับไปให้ความทรงจำเหมือนแบบ
อยู่ยา ใช่ไหม
อารมณ์นั้นเหมือนแบบว่าเรามองรูปแต่ว่าเรามองรูปในเชิงที่แบบถ้าเราเจ็บก็คือเราอยากกลับไปตรงนั้นจังเราก็ลองเปลี่ยนมุมมองว่าแบบ
อืม
ตอนนั้นก็ดีเนอะแทนแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาเข้ามาช่วยหรือปัจจัยหลายอย่าง
อืม แบบ นึกถึงเรื่องดีๆอะไรเงี้ย
ใช่
มากกว่า
ประมาณ
มากกว่าที่จะหาวิธีว่าจะทำยังไงให้กลับมา ออกไปเที่ยว ไปอยู่กับเพื่อนเขียน หนังสือระบายอะไรเงี้ยแล้วก็ดูหนัง
วาดรูปดูการ์ตูน นะคะก็คงคล้ายๆอิดก็คือหากิจกรรมทำแต่ว่าอย่างก็คือต้องเอาตัวเองออกมาจากแบบอย่างเช่นธรรมดาไปตรงนี้ด้วยกันก็อาจจะต้องเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเดิมๆให้มันแบบ ไหวก่อนแล้วค่อยกลับไปไม่งั้นจะยิ่งจม
ฟังฮิปฮอป beat หนัก
ลินชอบเศร้าไปเลยนะแบบว่าเศร้าให้แบบ ลินคิดว่ามันต้องเศร้าให้แบบสุดไปเลยอะแล้วมันจะขึ้น มาเหมือนแบบ ไม่สุดสักทีแล้วมันก็จะเศร้าได้อีกเศร้าได้อีกอันนี้ให้แบบจมไปเลยแล้วก็รีบขึ้นมา
ๆตอกย้ำ
เออตอกย้ำใช่
<laughs> ซาดิสอะไร
ใช่ใช่
อืผมว่ามัน ทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นมากกว่าที่แบบ มันไม่ได้เข้าใจความสัมพันธ์ครั้งนั้นหรอกเพราะว่าถ้าเราเข้าใจมันก็คงแบบไม่จบใช่ไหมแต่ว่าสุดท้ายพอมันจบมาเราก็จะทบทวนตัวเองว่าแบบ เราไม่ดีตรงไหนเราพลาดตรงไหนหรือว่าเราเป็นยังไงสุดท้ายเราก็จะรู้ว่าเราต้องการอะไรกับครั้งใหม่อะแล้วมันก็จะอาจแบบไม่พลาดอีกแต่ว่า พอเราเริ่มกับคนใหม่ยังไงก็ต้องเรียนรู้ใหม่อยู่ดีทั้งคู่
เหมือนอิด <laughs> ไม่ใช่เราก็ต้องเหมือนอิดเลยก็คือเหมือนจบกับคนเก่าไปเราก็จะรู้แล้วแหละว่าทำไมถึงเลิกแล้วก็ข้อผิดพลาดของตัวเองหรือว่าที่บอกก็คือเราต้องการอะไรในความสัมพันธ์กันแน่แล้วพอเริ่มใหม่อ่ะเราก็ต้องเวทด้วยอ่ะมันจะไม่ได้เหมือนกันทุกคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นบางสิ่งที่เรารู้ว่าเราพลาดเราก็ต้องปรับแต่เราก็ต้องไปเติมอีกคนด้วยมันคือการความสัมพันธ์ก็คือการเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
ต้องถามว่าเขาให้เป็นไหมดีกว่า เราเลือกไม่ได้อยู่แล้ววะถ้าเป็นชื่อหนังสือก็ฉันจะเป็นดอกไม้ของเธอเสมอก็คือเขาอาจจะไม่ได้อยากได้ดอกไม้ดอกนี้แต่เราจะเป็นของเธอเสมออยู่ดีอ่ะนึกออกปะ
ใช่ใช่
เออ
มันก็เหมือนแบบมีกระถางต้นไม้เขามีสองอันแต่อีกอันหนึ่งเขารดน้ำตลอดอีกอันมันเฉาไปแล้วอ่ะ
เออ ก็จะฝากเล่มนี้ไว้ด้วยนะฮะ ก็คือตั้งใจมาก เล่มหนามาก ดีมาก รูปสวยมาก แล้วก็เศร้ามากด้วย ก็คือเล่มเนี่ยมันแบบมันเป็นการตกตะกอนจาก ความรักที่ล้มเหลวแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแผลสดเลย โอเค
แต่ว่าไม่เศร้าก็อ่านได้ หรือว่า กำลังมีความรักไม่มีความรักก็อ่านได้เนื้อหาย่อยง่ายแล้วก็อินได้ง่ายด้วยแล้วก็ตั้งใจวาดมากๆขอบคุณค่ะ
สุดท้ายนะครับก็จะฝากกิจกรรมนี่แจกเป็นแจ็คเก็ตหนังสือนะฮะ กับ ที่คั่นหนังสือแผ่นใสแบบนี้เลย
ก็คือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะว่าคุณเป็นดอกไม้อะไร เพราะอะไรแล้วก็แชร์โพสต์นี้ไปที่หน้าวอลตัวเองด้วยเปิดเป็น Public ค่ะ
โดยเลือกจาก 5 คอมเมนต์ที่แบบเราชอบมากที่สุด แค่นั้นเลย <laughs> บ๊ายบาย
พบกับ springBox เปิดกล่องความรู้สึกกันในครั้งต่อไปที่เพจ springBooks พื้นที่ที่เปิดให้ทุกคนส่งความคิดและความรู้สึกเข้ามา แล้วไอดอลแขกรับเชิญสุดพิเศษ และเราจะเป็นที่ปรึกษาตอบคำถามให้กับคุณ